อีเหยินทำอะไรวะช้าวะวู้เหยิน จะไปกินข้าวอย่าบอกว่าเล่นเกม จริงด้วยเขาเดาไว้ไม่ผิดเลยว่าตัวเองต้องเล่นเกม
จบแล้วใจเย็นดีก็จบแล้วก็บอกว่าแป๊บเดียวเธอดูดีเขาได้ MVP ด้วย
โคตรเก่งเลย เธอ หน้าแย่มากหน้าก็มันสิวก็ขึ้นผดก็ขึ้นแล้วก็ยังมาแต่งหน้าหนาอีกดูสิเครื่องสำอางติดเต็มนิ้วเลย ไปหน้าสดออกจากบ้านนี่แหละเขาซื้อนี่มาให้ มาเช็ดเครื่องสำอางแล้วก็หยิบรีเทนเนอร์มาใส่ด้วย อ่ะ เอาไปล้างหน้า เซกะ Filling Gel เช็ดหน้าให้แห้งบีบ 2-3 ปั๊มแล้วก็นวด ไอ้พวกที่หลกมานี่มันเป็นสิ่งสกปรกบนใบหน้า เพราะว่าเธอควรจะต้องใช้บ่อยๆแล้วแหละ
อมกทุกคน
เป็นไงเป็นไงต้องชมเขาสิต้องชมเขา
เธอไปหามาให้ใช่ปะ
ใช่โอ้โหดำเลยครับดำเลย ดำเลย
อะไรดำ
ขุยเนี่ย
เออจริงอ่ะขุยสกปรกมากอ่ะ
ไม่ใช่บอกว่าขุยสกปรกมากต้องบอกว่าหน้าเธอสกปรกมาก
แต่ค่ะแล้วรู้สึกว่าหน้าใสขึ้นอ่ะใสแบบใสทันที
มันเยอะแบบ เซกะนี่ชื่อคล้ายๆญี่ปุ่นเลยอะ
อืม
นี่ไงนวัตกรรมทำความสะอาดผิวล้ำลึกของชาวญี่ปุ่นไร้แอลกอฮอล์ปราศจากน้ำหอมไม่มีเม็ดสครับอ่อนโยนต่อผิวหน้า
จริงแล้วแบบมีความใช้ง่ายมากอ่ะคือแค่บีบแล้วก็ถูทุกคนมันก็ออกมาเป็นคราบขนาดเนี้ย คือใช้แล้วอ่ะมันมีความแบบว่าไม่แห้งเลยอ่ะขนาดขัดออกไปเยอะขนาดนั้นนะขัดทุกสิ่งทุกอย่างออกไปแบบแต่ว่ามันไม่แบบไม่แห้งเลยหูยโล่งหน้ามากเวอร์รู้สึกแบบว่ามันเย็นแล้วมันแบบดึงอ่ะหน้ามันดึงอ่ะ
เฮ้ยจริง
ตัวนี้นะคะเมื่อกี้ที่เขาลองใช้ไปนะคะก็อย่างที่บอกว่าไม่มีสีไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีสครับนะคะแต่ว่าคือด้วยความที่ไม่มีสครับมันอาจจะแบบทำให้เราแบบไม่บาดหน้าจากเมสครับนะคะแต่ว่าผลลัพธ์ที่ออกมานั้นคือแบบว่ามีความขุยหลุดออกมาเยอะมาก
มันคือสิ่งสกปรกของหน้าเธอ
โอเคนั่นแหละวันนี้ก็จะมาประมาณนี้ละกัน
ถ้ามีของเจ๋งๆก็เดี๋ยวจะให้ไซร่ามาทำรีวิวสดๆตรงนี้แหละ
โอเคค่ะวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ
หิวข้าว